นิยมเฟสตี้WOWW กร้าวใจสุดๆ ดึงจ๊ะ-ยูกิโชว์คอนเสิร์ตท่ามกลางงานแฟร์แบบว้าวซ่า พร้อมเปิดตัว เอ็นสไปร์พลัส ครั้งแรก ภายในงานณชั้นหนึ่งศูนย์การค้า Imperial World สำโรง เต็มไปด้วยบรรยากาศแบบงานแฟร์สีสันฉูดฉาด ร้านเด็ดร้านดังมาร่วมออกงานกันอย่างคับคั่ง โดยมีคุณป๊อปณัฐวัฒน์รุจิพงษ์คานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็นสไปร์พลัส จำกัด ขึ้นเปิดงานไปแล้วอย่างเป็นทางการเมื่อวันก่อน โดยบริษัท เอ็นสไปร์พลัส จำกัดได้แรงบันดาลใจมาจากการที่คุณป๊อปชอบเดินเที่ยวงานวัด เลยได้ไอเดียว่าถ้าเราจะเป็นผู้นำด้านการจัดงานที่เต็มรูปแบบ รับจัดงานทั้งใน indoor และ outdoor และมีสีสันที่ครบครันมากกว่านี้คงจะเป็นงานที่น่าเดินมากกว่างานอื่นๆอย่างแน่นอน โดยภายในงานยังบรรจุกิจกรรมที่ขาดไม่ได้ อย่างคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ เพิ่มความน่าสนใจและให้ความบันเทิงให้กับผู้คนที่สนใจ และคนที่ผ่านไปมาได้เข้าร่วมกิจกรรม เลือกซื้อของและช้อปปิ้งแบบเต็มรูปแบบอีกด้วยค่ะ
ก็จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้นะครับก็ตัวเกริ่นเลยว่าตัวเองเนี่ยโดยส่วนตัวเป็นคนชอบเดินงานแฟร์ นะครับแล้วเราก็เห็นว่าเป็นโอกาสในการที่จะจัดงานโดยรวมร้านดังต่างๆในประเทศไทยเรานะครับ มาอยู่ที่นี่เพื่อให้คนที่เข้ามาเดินเที่ยวห้างเนี่ยนะครับก็ได้มาจับจ่ายใช้สอย ร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ให้มันเป็นเหมือนกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของละแวกนี้ด้วยนะครับทางบริษัทเอ็นสปายเราเนี่ย ก็เหมือนอยากจะพัฒนาเรื่องการจัดงานอีเวนต์ของประเทศเนี่ยให้ดีขึ้น ก็อยากจะเป็นบริษัทที่ทำอีเวนต์แบบ one stop service ทุกรูปแบบเลยทีมงานนะครับก่อนที่เราจะจัดขึ้นมาเนี่ยเราก็มีทีมงานออกไป survey ตลาด เดินดูงานต่างๆครับแล้วก็เลือกที่นี่เป็นที่เปิดตัวของบริษัทเอ็นสปายเรากระแสตอบรับจากลูกค้าเนี่ยนะครับต้องต้องแยกเป็นสองส่วนก่อน ลูกค้าที่เป็นลูกค้ามาเดินห้างนะครับก็อย่างที่เห็นคนค่อนข้างจะเยอะ นะครับส่วนลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่มาลงร้านกับทางเราเนี่ยก็ได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับแล้วมีคำติชมบ้างก็เราก็นำไปปรับปรุงครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ อยู่ในระดับที่น่าพอใจถ้าพูดถึงความแตกต่างเนี่ยนะครับงานนี้เรา แตกต่างกับเบอร์อื่นเลยคือการมีคอนเสิร์ตนะครับซึ่งเราก็เชิญศิลปินระดับประเทศครับเป็นการลงทุนที่ เหมือนกับเปิดตัวบริษัทเอ็นสปายในครั้งนี้เนี่ย ก็ให้มันเป็นที่จดจำนะครับซึ่งผมไปเดินดู survey มาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีการแสดงคอนเสิร์ตถ้าเป็นงานในห้างนะครับ เราเนี่ยก็น่าจะเป็น ในส่วนแรกๆที่เอาคอนเสิร์ตมาอยู่ในห้าง แล้วก็ของบริษัทเอ็นสปายเราเนี่ยก็มีการจัดงานเนี่ยทั้ง indoor outdoor ครับคอนเซปต์เราตามเทศกาลอยู่แล้วครับแต่เน้นความสนุกสนาน อ่าเน้นความสนุกสนานเต็มรูปแบบเลยครับงานหน้าก็เราก็วางแผนมาแล้วที่กระทุ่มแบน นะครับ กระทุ่มแบนผมเนี่ยไปเดิน survey มาเนี่ยนะส่วนใหญ่ organize เนี่ยหรือการจัดงานอีเวนต์เนี่ยเขาจะแยกเป็น indoor กับ outdoor แต่ของเราเนี่ยทุกประเภทรวมถึงคอนเสิร์ตด้วยทุกประเภทเลยในทางโซเชียลต้องบอกว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่ม อาจจะ ต้องพึ่งพึ่งพี่ๆสื่อมวลชนนี่แหละ <laughs> ในการช่วยอันนี้บริษัทเพิ่งเริ่มจริงๆครับในทางโซเชียลเพราะเป็นงานแรกเลยอย่างที่บอกครับงานแรกเรา พยายามเต็มที่ในการลงสื่อแล้วแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครั้งหน้ากระทุ่มแบนเราก็มีพี่ปูครับพงศิษฐ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็เนท ศรี ศรีอำนาจ สามท่าน นะก็เป็นคอนเสิร์ตที่เรา พูดง่ายครับทำไม่ได้หวังกำไรเลยหวังให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การเป็นการสร้างชื่อเสียงให้บริษัทเพราะครั้งหน้าจะเป็นงาน outdoor งานแรกของบริษัทเหมือนกันก็เอ็นสปายเราจัด outdoor แรกๆเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพื้นที่แกรนด์ฮอลล์เนี่ยเขาจะมีร้านอาหารอยู่แล้ว เราก็ให้สิทธิ์ร้านอาหารที่อยู่ในพื้นที่ก่อนนะครับแล้วเราก็ดึงร้านดังมายกตัวอย่างร้านซาลุ เราก็ไปดึงเข้ามาเพราะมันก็เข้ากับธีมอะไรอย่างเงี้ยไปเชิญเข้ามาแล้วก็คัดเลือกกันก็จะมีทีมงานเนี่ยช่วยกันคัดเลือกว่าร้านเหมาะสมประเภทไหนอะไรยังไงพยายามไม่ให้ซ้ำกันนะครับอยากจะฝากว่าบริษัทเอ็นสปายเรานะครับครั้งนี้ก็เพิ่งจัดเป็นครั้งแรกก็ถือเป็นงานเปิดตัวก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ทางเราก็ทำเต็มที่ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เอ่ยในเรื่องของการดึงร้านค้าต่างๆเข้ามาในเรื่องของการ มีกิจกรรมเพื่อดึงคนเข้ามาเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่ด้วยงานหน้าเนี่ยเราจะพัฒนาปรับปรุงให้ดีกว่านี้ก็อย่างชื่อบริษัทครับ เอ็นสไปร์พลัส ไอตัวพัฒก็คือการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ